ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับนักกอล์ฟ 20 ท่านนะครับ ที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับ แล้วก็นักกอล์ฟทั้งหมดนะครับ ที่สามารถเข้า qualify Q School ได้นะครับ ปีนี้ก็จะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากนะครับ แล้วก็ชิงRolex Women World Golf Ranking นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ